สนับสนุนโดยเมโกคลินิกศัลยกรรมความงามและผิวพรรณอันดับหนึ่ง เชนไดรฟ์กำจัดปลวกยุงมดแมลงสาบ
กลับมาชมรายการเจาะใจช่วงของคอลัมนิสต์ครับคุณหนุ่มเมืองจันท์ครับสรกลอดุลยานนท์สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
วันนี้มีอะไรดีๆเห็นบอกว่าดราม่า ความรู้สึกดีๆของหัวใจมาอีกครั้ง
วัน ใช่ครับ คือผมอะเพิ่งไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง คือตามติเวลาผมผมชอบเรื่องความสำเร็จของคน
ครับ
อยากรู้ว่าเขาคิดยังไงวิธีคิด แต่พอผมมาอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมชอบอยู่อันหนึ่งก็คือว่าความสำเร็จเวลาที่เรารู้สึกว่าเป็นต้นแบบเนี่ยต้องเป็นความสำเร็จที่ใหญ่ ๆ เสมอ เราพูดถึงบิลเกตพูดถึงสตีฟจ็อบส์พูดถึงอะไรพวกนี้มากมายเต็มไปหมด แต่หนังสือเล่มนี้เนี่ยฮะมันเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Slow Success ยิ่งใหญ่ได้ด้วยก้าวเล็ก ๆ มันเป็นเรื่องของคนญี่ปุ่น ครึ่งหนึ่งของเล่มเนี่ยพูดถึงคนที่ประสบความสำเร็จที่เขาเอ่ยชื่อตัวสินค้าหรือตัวคนเนี่ยพอรู้จัก
ครับ
แต่ครึ่งหลังของเล่มเป็นครึ่งหลังที่ผมชอบที่สุด เพราะมันเป็นพูดถึงเรื่องของคนตัวเล็กๆ ซึ่งเรานึกไม่ถึงว่าเฮ้ยคนตัวเล็ก ๆ แบบเนี้ยมันมีความสำเร็จบางอย่างที่น่าเลียนแบบ และมันมีความสุขของชีวิต
ฮะ
ยกตัวอย่างมาสองคนที่ผมชอบเนี่ยคนหนึ่งเป็นพนักงานเขาเรียกว่าตำแหน่ง concierge คือเป็นคนที่แบบเหมือนมีปัญหาปั๊มหาคนนี้ ปัญหาว่าอยากไปกินอาหารอร่อยที่ไหน แถวนี้มีร้านแบบนี้หรือเปล่า แถวนี้ขายของอะไรบ้าง แล้วคนนี้จะเป็นคนให้คำแนะนำมันมีเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นตำแหน่งนี้ เพราะสมัยเด็กๆเคยไปหาพ่อที่ฝรั่งเศส
ครับ
แล้วก็ไปเจอโรงแรมปุ๊บแห่งหนึ่ง
แห่งหนึ่งในฝรั่งเศส
แล้วไอ้คนที่ทำตำแหน่งนี้สร้างความประทับใจกับเขามาก ผู้หญิงคนนี้จบมหาลัยดังมากของญี่ปุ่น ซึ่งตามปกติเวลาคนจบมหาลัยดัง ๆ แบบนี้จะไปทำตำแหน่งใหญ่ๆ ไปรับราชการไปอะไรต่างๆ
ไปเป็นผู้บริหารไม่ใช่ผู้มาตอบคำถาม
ใช่ครับแต่ พอเขาไปทำเนี่ย สมมุติว่าคุณดูเดินมาถึงปุ๊บดูจะมาปั๊บถามว่าแถวนี้ร้านอะไรอร่อย ส่วนใหญ่เราจะตอบว่า
อ่า
ร้านนี้อร่อย
อ่า
แบบนี้แล้วก็ไปร้านนี้แต่เขาจะถามก่อนว่า
อ่า
คุณมาญี่ปุ่นเคยมาครั้งแรกหรือเปล่า มากี่แล้วกี่วัน เคยกินอะไรบ้าง อาหารที่อยากกินตอนนี้คืออะไร
โอ้โหนี่ตั้งใจมากเลยนะเนี่ย
ตั้งใจมาก หรืออย่างพอถามว่าเอ่อเส้นทางจากเนี่ยไปเนี่ยไปตรงไหน
ผมจะไปวัดเนี่ยชื่อวัดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยวัดไปทางไหน
ไปไง เขาก็เอาแผนที่มา แล้วก็บอกเส้นทาง
อ่า
ที่ง่ายที่สุดในการเดิน แล้วก็จะวงจุดสำคัญให้จำว่าถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยเห็น
ให้จำตรงนี้
ร้านตรงนี้เห็นป้ายตรงนี้เลี้ยวซ้ายเลยนะครับเลี้ยวซ้ายเสร็จไปปุ๊บเห็นตรงนี้แล้วไปด้านนี้มาร์กจุด
อ่าอ๋อ โอ้โห
มี มีนามบัตรเเขียนชื่อของของไอ้ไอ้ไอ้สถานที่คุณอยากไป เป็นภาษาญี่ปุ่น
อ่า กันหลง
เบอร์โทรศัพท์
อ่า
เพื่อเวลาเริ่มหลงปั๊บก็ถามคนญี่ปุ่นต่อไปได้
ยื่นให้คนญี่ปุ่นเขาชี้ต่อได้
ครับเวลาอาชีพพูดถึงอาชีพบริการคนชอบคิดว่าเออคือบริการทั่วๆไปบอกไม่ใช่อาชีพบริการในมุมของเขาคือการที่ย้ายตำแหน่งไปเป็นแขก ความต้องการของคุณคุณคืออะไรไปยืนอยู่ตรงใจของคนนั้นเขายกตัวอย่างสองสามตัวอย่างที่ผมชอบอันหนึ่งก็อย่างเช่นมีคนฝรั่งคนหนึ่ง
อ่า อ่า
เห็นรูปภูเขาฟูจิ
อ่า
รูปนี้เป็นรูปเก่ามากเมื่อสองร้อยปีก่อนสวยมากเขาบอกอยากจะไปมุมมองภาพในมุมนี้คนนี้เขาบอกว่าเนี่ยเป็นภาพเมื่อสองร้อยปีก่อน
ครับ
ปัจจุบันนี้ไม่ได้เป็นอย่างนี้แล้วล่ะ
ครับ
แต่ถ้าคุณอยากไปดู มันสร้างความรู้สึกใหม่ของการไปไปที่เดิม คือ
ไม่แล้วเดี๋ยวเขาจะหาเจอได้เหรอ
เขาหาหาเจอไม่ยากคือเขารู้จุดอยู่แล้วว่าอยู่ตรงไหนแต่เพียงว่าถ้าเขาบอกว่าไปถึงนั้นโดยโดยไม่บอกอะไรเลยเนี่ย
อ๋อเขารู้อยู่แล้วอ๋อ
ฝรั่งที่ไปก็คงงงว่าเฮ้ยมันไม่เห็นเหมือนในภาพเลย
อ๋อเขาอธิบายก่อน
เขาอธิบายก่อนรายละเอียดพวกนี้ครับที่คนนี้ทำในตำแหน่งนี้
ผมจะถามพี่ว่า
เออ
คำว่าความสำเร็จ slow success ของคุณคนนี้
คืออะไร
อะไรวัดผลยังไงตัดสินยังไงว่ามันสำเร็จไม่สำเร็จ
คำขอบคุณ และสายตาที่มองมา แล้วความรู้สึกที่ดี เขาย้อนเวลากลับไปเหมือนกับเขาตอนเป็นเด็ก ที่เขารู้สึกดีกับสิ่งสิ่งเหล่านั้นเขาทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยคืนให้คนอื่น นั่นคือ
เขาทำให้ทุกคนได้เหมือนเขาตอนเขาเป็นเด็ก
แล้วเขามีความสุขทุก
นั่นคือคำว่าสำเร็จ
แล้วเขามีความสุขทุกวัน อีกเรื่องนึงที่ผมชอบก็คือว่าอย่างเช่น มีคนฝรั่งอยากซื้อเสื้อกิโมโน เขาถามคำถามแรกว่าซื้อไปประดับที่บ้านหรือไปใส่เอง ประดับที่บ้านเนี่ยโอเคซื้อได้บอกร้านได้เลยแต่ถ้าไปใส่เองอ่ะกิโมโนมันใส่ยากมันมีหลายรูปแบบ
เออ ครับ ครับ
เขาก็จะเลือกรูปแบบที่ง่ายที่สุดแล้วก็สอนวิธีการใส่ให้ก่อน
โอ้โห ขยันไปปะ นี่คือใจจริงๆนะ
แล้วในเชิงธุรกิจนะฮะดูถ้าถ้าดูไปโรงแรมนี้แล้วเจอแบบนี้เนี่ย ต่อให้ห้องมันธรรมดาธรรมดาแต่มูลค่าเพิ่มในใจเราอ่ะเนี่ย
ไกลเลยอ่ะ
มันเกินความคาดหวังเนี่ย
เออใช่ใช่
สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดในธุรกิจบริการที่สำคัญที่สุดคือไอ้เนี่ยเรื่องธุรกิจแต่ในแง่ของตัวคนทำงานตำแหน่งเล็กๆเนี่ยเขาหาความสุขเล็กๆจากการทำงานตำแหน่งนี้ได้
ได้อ่าได้ อ่า
แต่อีกคนหนึ่งที่ผมชอบ
ครับ
เขาทำเป็นพนักงานทำความสะอาดสนามบิน ผู้หญิงคนนี้เป็นคนญี่ปุ่นที่เกิดประเทศจีน
อืม
พออยู่ที่เมืองจีนโดนล้อเป็นญี่ปุ่นมาอยู่ญี่ปุ่นโดนล้อเป็นคนจีน
อืม
เขาเลือกทำตำแหน่งนี้เพราะเป็นตำแหน่งที่เขาไม่ต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นเยอะ
อืม
พอเข้ามาตอนนี้ภาษาญี่ปุ่นก็ยังไม่ดี
ครับ
หัวหน้าเขาอาจจะสอนอยู่อันหนึ่งคือว่าใส่ใจให้มากกว่านี้ คิดถึงแขกให้มากกว่านี้ กว่านี้
ถ้าไม่คิดอะไรก็เป็นคำพูดเบสิกอ่ะอ่าผมคิดงั้นนะ
ใช่ครับ เขาก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วฝีมือเขาดีๆเรื่อยๆญี่ปุ่นนะฮะตำแหน่งนี้ก็จะมีการประกวดนะฮะผู้หญิงคนนี้ก็ไปประกวดเธอได้ที่สอง กลับมาเนี่ยทางหัวหน้าก็บอกว่า ปัญหาที่เขาได้ที่สองคือว่าเธอเอาจริงเอาจังมากเกินไป
มีจริงจังไปด้วย
เออ คือเวลาทำความสะอาดที่สนามบินฮะมันไม่ได้คือทำความสะอาดของทั่วๆไปแต่มันมีคนอยู่
อ๋อถ้าคุณจะเอาแต่ผลแเออฟาดขาก็ไม่รู้อ่ะเลยลบลบลบ
ไม่สนใจคน เอาแค่สะอาด
เอาสะอาดอ่า
แต่เขาต่อมาก็เลยอ๋อเข้าใจหลักการนี้ก็คือว่าทำความสะอาดไปแล้วก็มีรอยยิ้มให้ด้วยแล้วจุดไหนที่คนกำลังเดินดูจังหวะคนว่าตรงไหนจะเข้าตอนไหนจะยังรอแป๊บหนึ่ง
อืม อืม อืม
และที่สำคัญที่สุดผมชอบมากก็คือว่าเขาจินตนาการของเขาเนี่ยเหมือนกับผู้หญิงคนแรกเลยไปอยู่ในมุมของแขกเขาทำความสะอาดพื้นเนี่ยไม่ได้คิดเพียงแค่ว่าพื้นสะอาดเท่านั้น เธอคิดว่า ถ้าเด็กลงไปคลานเล่นบนพื้นนี้ มันจะสกปรก
โอ
แล้วแล้วก็คิดถึงว่าถ้าเป็นเด็กเนี้ย
้ เดี๋ยวมันไม่ได้ถูกออกแบบไว้คานแต่ว่าอาจจะมีโอเคอาจจะมีเด็กน้อยลงไปคาน
เออมีเด็กแบบเด็กน้อยลงไปคานถ้าลงไปคานปั๊บมันจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า
เขาคิดถึงนั้นปุ๊บพอคิดถึงนั้นปั๊บมันก็จะต้องสะอาด มากขึ้น คำคมของผู้หญิงคนนี้ก็คือบอกว่ามนุษย์เนี่ยมันแตกต่างจากเทคโนโลยีต่างๆทั่วไปตรงที่มันมีความรู้สึก และถ้าคุณใส่ใจลงไปในงานเนี่ยคุณจะใส่หัวใจลงไปในงานด้วย พอจากนั้นมาเธอก็ไปเชิญออกแบบอุปกรณ์เล็กๆสำหรับงานตัวเองอย่างเช่นท่อระบายน้ำเล็กๆเธอออกแบบแปรงเล็กๆขึ้นมาเพื่อทำความสะอาด
ชอบ
ไอ้ที่เป่ามือร้อนๆเนี่ยถ้าทิ้งไว้นานๆมันจะอับชื้นได้เธอทำความสะอาดให้เยอะขึ้น เพราะกลิ่นอับปั๊บมันจะนำไปสู่น้ำยาฉีด ที่ลดกลิ่นอับซึ่งคนเข้าไปมันจะไม่ชอบมันกลิ่นมันจะหอมมันถึงหอมแต่มันก็มันมันไม่ธรรมชาติ
อ่า อ่า จริงๆมันเหมือนมันพลาง
มันพลางเท่านั้นเองคิดถึงขนาดที่ว่า ไอ้อุปกรณ์ของเธอเนี่ยมีน้ำยาทำความสะอาดอยู่แปดสิบชนิด
โห
ทำความสะอาด
เยอะกว่าน้ำยาในของหมอเปล่าที่ใช้ในการ
เนี่ยคิด
ทำงาน
ละเอียดมาก ความสุขของเธอคือเมื่อคนที่เดินเข้าไปในปุ๊บแล้วโอ้โหสะอาดจังเลยเปิดประตูห้องน้ำไปปุ๊บ แล้ว
อ๋อ
คือสายตาและความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะชนะละ แล้วที่สำคัญที่สุดคือถ้ายิ่งสะอาดเท่าไหร่คนจะไม่กล้าทำสกปรกยิ่งเท่านั้น
เออนะถ้าคิดถึงมนุษย์ปกติที่จิตใจปกตินะ
ครับ ใช่
ของเขาสะอาดอยู่คงไม่อยากจะทำให้มันเลอะอะไรอย่างเงี้ยนะ
สนามบินแห่งนี้ได้รางวัลสนามบินที่สะอาดที่สุดในโลก
ครับ เมืองอะไร
สนามบินฮานาดะ
โตเกียวปะ
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้เธอเป็นหัวหน้าที่คุมคนมาห้าร้อยกว่าคนความสำเร็จของเธอก็คือแค่นี้ครับ เวลาเราพูดถึงความสำเร็จคนใหญ่ๆโตๆเนี่ยความสำเร็จมันคือเรื่องเงิน
อ่าอำนาจ
คือเรื่องแบบการเปลี่ยนแปลงโลก
อ่า
การอะไรพวกนี้แต่นี่ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงโลก เพียงแค่ทำให้คนรู้สึกปุ๊บภูมิใจกับงานของเราแล้วทำให้คนประทับใจในงานของเรานั่นคือความสุขในใจละ
มีคำถามครับ ทำไมเขาถึงทำให้คนของเขา คิดแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้ได้ครับ
เนี่ย ผมว่าผมไม่รู้ว่าเขาทำไงให้คนนี้คิดแต่เนื่องจากเรื่องราวของเขาเนี่ยผมว่าสามารถทำให้เราคิดได้ พออ่านปั๊บเนี่ยผมรู้เลยว่างานทุกงานเนี่ยมีคุณค่าอยู่เสมอ หัวใจสำคัญคือคุณทำงานอะไรแล้วหาคุณค่าของมันให้เจอ ว่างานนี้ตอนนี้มันมีประโยชน์กับใครมันทำอะไรบ้าง
แปลได้ไหมพี่อีกอย่างหนึ่งนะท่ามกลางอันนี้นะ
อ่า
แปลว่าเขาทำสิ่งที่เขารักจริง
อืม
ไม่ถูกกระแสของเฮ้ยรายได้มันอย่างนี้ไปถ่ายอย่างอื่นทำเถอะ
ใช่ อืม
ทำทำน้อยกว่านี้แต่ได้ตังค์เยอะกว่านี้
อืม
แต่เขาหาว่าฉันรักจะทำอะไรมากกว่าการหาว่า ฉันควรจะทำอะไร
อ่าถ้าผู้หญิงคนแรกเนี่ยมาจากความรักคืออยากความประทับใจที่ตอนที่อยู่ฝรั่งเศสใช่ไหมฮะแล้วก็มาปั๊บประทับใจปั๊บอยากทำตำแหน่งนี้แต่ผมว่าคนที่สองอ่ะไม่ใช่
ครับ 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 เขาไม่ได้เริ่มจากความรักเขาความจำเป็น
นะ ความจำเป็นเขาไม่ได้ทำงานที่เขารักแต่เขารักในงานที่เขาทำพอเขาทำความสะอาดแล้วเขาค้นหาความหมายของมันเจอ
เลยรัก
ค้นหาเลยรักมันแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดแล้วข้อที่สองที่สำคัญก็คือว่าผมว่าคนทั่วไปต้องหารางวัลให้กับตัวเองให้เจอ รางวัลของผู้หญิงคนแรกก็คือ
อาจจะง่ายๆก็ได้รางวัล
รอยยิ้มหัวเราะ
รอยยิ้มของของแขก
ผู้หญิงคนที่สองทุกครั้งที่เปิดประตูเข้าไปเห็นแล้วหน้าตาโอ้ยสะอาดจังอันนี้จังเลยหรือเห็นเด็กเริ่มคลานปั๊บแหมเราทำความสะอาดให้เด็กเด็กมือไม่เลอะเท่าไหร่แต่อย่าเลียนะ
อ่า
<laughs> แล้วอย่างเงี้ยผมว่าถ้าเราหาได้ตรงนี้เมื่อไหร่ปั๊บไม่ว่าคุณอยู่ตรงจุดไหนของงานเนี่ยคุณมีความสุขในชีวิตได้แล้วก็คุณก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิต
ก็ก็เป็นรางวัล ชัดเจนครับ
ครับ
จากเรื่องราวของคุณหนุ่มเมืองจันทร์วันนี้นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมกำลังรออีกไม่นานจะได้รับรางวัลของคุณแต่ก่อนจะได้รับรางวัลนั้น เรามาพร้อมใจกันทำอะไรสักอย่าง ทำอะไรสักอย่างที่เรารักจะรักก่อนหรือรักทีหลังก็ตามแต่ทำให้ได้ก่อน
ครับ
ขอบคุณครับพี่หนุ่มครับ
ขอบคุณครับ
เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่ศุกร์หน้าครับราตรีสวัสดิ์ครับ